สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP เพื่อนๆแอดเสียงจัดมาแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าลิซ่ากลับมาครั้งนี้ เป็นการกลับมาได้โคตรยิ่งใหญ่และแรงมากจริงๆค่ะ เมื่อ Rockstar เพลงที่เธอได้ร่วมแต่งเนื้อร้องเองทำสถิติบน YouTube ด้วยยอดวิวภายใน 24 ชั่วโมงแรกอยู่ที่ 32.4 ล้านวิวกับอีก 3.4 ล้านไลค์ค่ะ เย้ นี่ทำให้ MV เพลง Rockstar ขึ้นสู่อันดับหนึ่งในหลายรายการ มีดังนี้ อันดับหนึ่ง The most viewed MV in last 24 hours วิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดในโลกภายใน 24 ชั่วโมง อันดับหนึ่ง Trending Worldwide MV MV ที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งทั่วโลกในหมวดเพลง และอันดับหนึ่ง Biggest K-pop Debut on YouTube 2024 เพลงเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบน YouTube ตลอด 24 ชั่วโมง โดย K-pop Act ในปี 2024 ค่ะโหยปังมาก และสำหรับ iTunes ก็ขึ้นสู่อันดับ 2 บนชาร์ตเพลง iTunes ทั่วโลกและยุโรป หลังจากขึ้นอันดับหนึ่งใน 32 ประเทศโหยเป็นเลิศเป็นไงล่ะ ชีน้องกับเราไม่ได้มาเพื่อฆ่า แต่ชีมาฌาปนกิจเลยค่ะ ส่วนใครที่ว่าลิซ่าตีเกาหลีไม่แตก ตอนนี้แตกย่อยยับไปแล้วค่ะ เพราะ Lisa's Rockstar MV is currently #trending in South Korea on YouTube overall และพอแอบส่องคอมเมนต์ของชาวเกาหลี ที่มีความเห็นถึงผลงานเพลงใหม่ของน้องลิซ่า ปรากฏว่ามีทั้งคนที่ชอบและบางคนที่ไม่ชอบรู้สึกผิดหวัง แต่ใดๆก็คือส่วนใหญ่มองว่าลิซ่าเลือกที่จะทิ้งภาพลักษณ์เคป๊อปของตัวเองแบบหมดสิ้นไปไม่เหลือเลยและมีคอมเมนต์เกาหลีอันหนึ่งที่พูดประมาณว่าไม่ถูกจริตเลย ไม่ใช่รสนิยมของฉันเลย และมีคนไปตอบกลับว่าก็แน่นอนสิ รสนิยมของแกมันห่วยแตกไง แฟนคลับลิซ่านี่มันรสนะ ตัวพ่อตัวแม่กันทุกคน จนฉันไม่ต้องออกโรงกันเลยทีเดียว ช่วยกันตอบกลับพร้อมปกป้องลิซ่าให้แบบเสร็จสรรพรส taste ใคร taste มันค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านสิ นี่เข้าไม่ถึงเองจะบอกว่าตัวเอง taste ต่ำกว่าหรือยังไง แล้วไงใครแคร์ taste คุณหรือคะ ลูกฉัน go inter แล้วจ้า เอางี้นะ เสียงแซ่ซ้องสรรเสริญลิซ่าน่ะ มีเยอะกว่าลูกอีช่างติหลายล้านเท่า ซึ่งมีอยู่บทความหนึ่งที่แอดชอบมาก ๆ เลยค่ะ เขาเขียนดีมากเกี่ยวกับเพลงน้องลิซ่า เป็นบทความจาก Mirror Thailand แอดเลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมร่วมกัน หัวข้อบทความเขียนว่า จากชฎาและชุดไทยสู่ Night Life และคนชายขอบ ความเป็นไทยในสายตาลิซ่าผ่านบทเพลง Rockstar ที่แม้จะขายความ exotic แต่ในขณะเดียวกันก็คือการให้พื้นที่ทุกคนได้ยืนอย่างมีศักดิ์ศรีเท่าๆกัน และในรายละเอียดบอกว่า แน่นอนว่าหลังจากที่ลิซ่าเคยนำเสนอความเป็นไทยผ่านบทเพลง LALISA มาก่อนหน้านี้แล้ว ในรูปแบบ traditional อย่างงานชฎา งานชุดไทยประยุกต์ แต่ครั้งนี้เธอขยับขยายภาพความเป็นไทยไปยังอีกขั้วหนึ่ง นั่นก็คือ Night Life ชีวิตกลางคืนและภาพของคนชายขอบอย่างเหล่าชายที่มีรอยสัก แก๊งมอเตอร์ไซค์และสาวข้ามเพศ ที่ในแง่หนึ่งก็เป็นภาพจำสุด exotic ที่ชาวต่างชาติมักมองเข้ามาในไทยแล้วเห็นชัด แต่ลิซ่าได้ประกาศจุดยืนในเนื้อร้อง Oh shit Lisa Reppin ที่ Reppin นั้นหมายถึง representing นั่นเอง ซึ่งลิซ่าเปรียบตัวเองเป็นตัวแทนในการนำเสนอประเทศไทยของเธอ โดยแง่หนึ่งมุมมองของชาวต่างชาติบางคน ก็ยังคงมองเหล่าผู้หญิงข้ามเพศด้วยสายตาเหยียด และมองว่าแปลกดี ไม่ได้ให้ความเคารพพวกเธอเหมือนคนทั่วไป แต่การที่ลิซ่าชวนให้พวกเธอ รวมถึงชายมีรอยสัก หรือแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่คนชอบเหยียดกันว่าเป็นเด็กแว้น ได้เข้ามาปรากฏตัวเคียงข้างเธอใน MV ก็ถือเป็นการแสดงความเคารพ และให้พื้นที่ทุกคนได้มายืนตรงนี้อย่างมีศักดิ์ศรีเท่าๆกัน และทั้งหมดทั้งมวลก็นำไปสู่การขมวดจบตอนท้ายที่เธอร้องว่า Oh, it's the music going. Oh, and the girls are posing. Oh, don't it get you in mood? It's not hype hype baby, I'm a rock star. ที่ไม่ว่าคุณจะเข้าถึงสิ่งที่สาวไทย ผู้เกิดที่บุรีรัมย์ไทยแลนด์คนนี้ต้องการสื่ออย่างไร หรือความเป็นไทยที่เธอมองจะเหมือนหรือต่างจากคุณอย่างไร แต่เธอนั้นก็ยังเปรียบตัวเองเหมือนร็อกสตาร์ที่โด่งดังไปทั่วโลก ทุกอย่าง all clear เข้าใจสิ่งที่ลิซ่าต้องการสื่อแบบชัดเจน กระจ่างมาก ลิซ่าสื่อได้โคตรเท่สุดยอด Human Rights สิทธิมนุษยชนทุกคนเท่าเทียมกัน ฉันรักลิซ่ามากขึ้นอีกเป็นร้อยล้านเท่า ต้องขอขอบคุณบทความจาก Mirror Thailand ด้วยนะคะ เขียนออกมาได้ดีมากๆ แอดปลื้มมาก อ่านแล้วจะลงใจ และเข้าใจในสิ่งที่น้องลิซ่าต้องการจะสื่อได้อย่างถูกต้องจริงๆ แอดจะพูดอีกเป็นพันครั้งว่าฉันรักคนไม่ผิดจริงๆ และฉันรักมากจนถึงขนาดต้องไปสักรูปดาวยาว 5 เซนติเมตรเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าเลยค่ะ นี่ขนาดพวกเราเป็นแค่เพียงแฟนคลับยังปราบปลื้มปลื้มอกปลื้มใจในตัวลูกสาวทิพย์ขนาดนี้ แล้วคนเป็นแม่จริงจะภูมิใจในตัวลูกสาวของตัวเองขนาดไหน เลี้ยงมากับมือแถมคอย support และอยู่เคียงข้างลิซ่าในทุกเรื่องทุกเหตุการณ์ งั้นแอดขออนุญาตคุณแม่ด้วยนะคะ ขอเอา react ของคุณแม่จิตทิพย์ตอนที่กำลังดู MV Rockstar ของน้องลิซ่ามาฝากเพื่อนๆค่ะ โอ้โห ดูธีมชาวร็อกของทุกคนสักก่อนดูคุณแม่จิตทิพย์สิคะชุดกินขาด มีการผูกผ้าโพกหัว hype สุดๆ ครึกครื้นมาก แถมคุณแม่ยังขนลุกตลอดเวลาเลย ขอกระซิบว่าตอนที่หนูดู MV นี้ หนูถึงกับร้องไห้กันเลยนะคะคุณแม่ ยังไม่พอ คุณแม่ยังทำภาพ edit ภาพสุดไวรัลแต่งเป็นภาพน้องลิสและเพื่อนๆทีมเต้น ให้ไปอยู่บนถนนเยาวราชในฉากของเพลง Lisa Rockstar อีกด้วย นี่ไงรู้แล้วว่าลิซ่าเป็นคนตลกเหมือนใคร เงอคุณแม่น่ารักมากๆค่ะ และใช่ค่ะ จะขาดอีกคนหนึ่ง คนนี้ไปไม่ได้แน่นอน คนที่ปลื้มสุดไรสุด จะใครซะอีกล่ะคะถ้าไม่ใช่คุณบอสเฟรเดริกอันโนที่เขา love เอ้ย like โพสต์เกี่ยวกับน้องลิซ่าแบบรัวๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ Rockstar จาก Account We Are Loud โพสต์ของพี่อลิส Manager โพสต์ข่าวใน Hypebeast และโพสต์รูปน้องลิซ่า ดูท่าพ่อคุณเขา so proud ในตัวน้องลิสมาก ๆ เลยนะคะเนี่ยแหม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 ก็แน่ละสิเพื่อนประสบความสำเร็จกับการ comeback ด้วยการเป็นศิลปินดาวระดับ global สักขนาดนี้ เป็นใครใครก็ปลื้มทั้งนั้นแหละค่ะ และนี่ก็คือข่าวของเราทั้งหมดในคลิปนี้ที่แอดนำมาฝากนะคะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เมนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย และแอดขอขอบคุณเพื่อนใหม่ทุกคนที่กดติดตามช่องของพวกเราด้วย จนตอนนี้ช่องของพวกเรามียอด sub ทะลุ40,000 sub แล้วค่ะ เย้ โอ้ยฉันดีใจมากพวกเธอ I'm so glad that you came into my world. You guys mean so much to me. ฉันจะร้อง ไม่คิดเลยว่าจะถึง40,000ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เม้นมาบอกแอดด้วย แอดรักเพื่อนๆ มาก ๆ เลยนะ สัญญาว่าจะตั้งใจทำงานต่อไป จะอวยน้องลิซ่าที่พวกเรารักแบบ peak ๆต่อไป เพื่อนๆ อยู่ support น้องลิซ่าไปด้วยกันกับแอดตลอดไปเลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ จากใจแอดและทีมงานทุกๆคนเลย ขอบคุณมากๆค่ะ แอดก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข เหมือนที่ตอนนี้แอดมีความสุขทั้งเรื่องความปังของน้องลิซ่าและความปังของช่องของพวกเรานะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ รักมาก ๆ เลยนะ มีอะไรก็เมนมาบอกแอดได้เลยนะ พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะ เย้เย้เย้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย รักที่สุดเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.